หน่วย วันเด็กและวันครู
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆนะคะ สัปดาห์นี้เรายังเรียนหน่วย
วันเด็กและวันครู
ค่ะค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้เรามาเคลื่อนไหวร่างกายกันก่อนนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
ค่ะ เราได้เคลื่อนไหวร่างกายกันแล้วนะคะ เรามารู้ สาระสำคัญเกี่ยวกับวันครูนะคะ ความสำคัญของวันครูคำขวัญวันครู หน้าที่ของครูนะคะ สำหรับ คำขวัญจากท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เกี่ยวกับคำขวัญวันครูมีว่าค่ะ
พัฒนาครู พัฒนาเด็ก เรียนรู้สู่อนาคตค่ะ ฟังอีกครั้งนะคะ
พัฒนาครู พัฒนาเด็ก เรียนรู้สู่อนาคตค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะ ไป เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของวันครู ไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะเด็กๆ
ไปกันเลยค่ะ
สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ ความสำคัญของวันครู วันครู ตรงกับวันที่ สิบหก มกราคมของทุกปี ครูทำหน้าที่อบรมสั่งสอนให้เด็กๆเป็นคนดี และให้ความรู้ วันครูจัดขึ้นเพื่อให้ศิษย์ระลึกถึงพระคุณของคุณครูนะคะ หนูรักคุณครูกันไหมเอ่ย ถ้ารักคุณครูก็ต้องตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีนะคะ แค่นี้คุณครูทุกคนก็ชื่นใจมากๆแล้วค่ะ วันที่ห้า เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การปฏิบัติต่อครูและผู้ใหญ่ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ โดยการให้ความเคารพ เชื่อฟังคำสั่งสอน ช่วยเหลืองานที่สามารถทำได้ การปฏิบัติต่อครูและผู้ใหญ่อย่างมีสัมมาคารวะค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ อือหือ เก่งมากๆค่ะ
ค่ะเด็กๆคะ ความสำคัญของครูทุกคนมีครู ครูคนแรกของเด็กๆก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะและ เด็กๆเมื่อมาโรงเรียนครูก็เป็นแม่เป็นคุณแม่คุณพ่อของเด็กในที่โรงเรียนเพื่ออบรมสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดีอยู่ในสังคมในชีวิตประจำวันได้อย่างปกติสุขนะคะแล้วมารู้ว่างานเกี่ยวกับวันครูที่คุณครูยุ้ยจะมอบหมายมีอะไรบ้างคะคุณครูยุ้ยคะ
สำหรับไปงานในหน่วยวันครูวันเด็กนะคะให้เด็กๆนะคะก็คือระบายสีนะคะนี่ค่ะระบายสีหลังจากนั้นนะคะให้เด็กเขียนตามรอยปะวันที่ สิบหก มกราคมค่ะจากนั้นนะคะเด็กๆก็ไประบายสีแล้วก็เขียนตามรอยปะสัญลักษณ์ของวันครูนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้ความสำคัญของวันครูวันครูตรงกับวันที่เท่าไหร่คะเด็กๆตอบคลิปวิดีโอมาให้คุณครูก็ได้นะคะคุณครูยุ้ยพูดไปหลายครั้งแล้วนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย